เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ สิบสาม กันแล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับ part นี้เราจะบุกปราสาทเอ่อ Piglin กันนะ เพื่อที่จะตามหาเอ่ออุปกรณ์อัปเกรดก็คือเอ่อแพมเพจนะ เอาไว้สำหรับอัปเกรดชุดเกราะนั่นเองนะ ก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราจะเตรียมไป อืม ก่อนอื่นเราต้องซ่อมชุดเกราะของเราก่อนนะ เราต้องไปแลกเป็น mending นะ mending เอาสมุดมาแล้วก็ emerald เอามาให้หมดนะ โอเค เอ่อหวังว่าเลเวลเราน่าจะพอในการอัปเกรดชุดเกราะ ไม่ใช่สิ enchant ใช่ enchant ชุดเกราะนะ โอเค เอาละก่อนอื่นนะ ตัวนี้ อืม สามสิบเก้า จำได้ว่ามีอีกตัวหนึ่งที่มี mending นี่ สิบแปด นะ ตัวนี้ถูกกว่าเยอะเลยนะครับ เดี๋ยว โอเค แลกมา สี่ อัน หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ประมาณนี้พอนะ เอาละ เดี๋ยวเราไป enchant กันเลยนะ เอาไปตีใส่ชุดเกราะแป๊บ ก่อนอื่นเดี๋ยวเก็บ emerald ตรงนี้ไปก่อน แล้วก็มา โอ้โห เอ็นวิวจะพังหรือเปล่าเนี่ย มีรอยร้าวแล้วด้วยฮะ ถอดชุดเกราะออกมาก่อน แล้วก็ใส่ mending เข้าไปนะ โอเค ใส่ไปให้หมดเลย ฮ่าฮ่า เรียบร้อยนะฮะ เรเวลไม่พอนะครับผม ได้แค่หมวกกับเสื้อเอง อืม งั้นเดี๋ยว หาเรเวลแป๊บในการ เอ่อ แลก emerald มานะฮะ ก่อนอื่น เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวขอไปหาเลเวลแป๊บหนึ่งนะ โอเคนะครับ ตอนนี้เรามีเลเวลสิบเจ็ดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปอัปเกรดกันเลยนะครับ ก่อนอื่น เอ่อ ได้ใยแมงมุมตรงนี้ทิ้งไปก่อนนะ โอเค เอาละ มาตีบวกใส่ mending กันเลยนะครับ เอ่อ รองเท้านะ รองเท้าใส่ไป แล้วก็ตามด้วย เอ้ย ไม่ใช่ หมวกเราตีไปแล้ว กางเกงนะ โอเค ประมาณนี้นะ เชิบเชิบสวมไปเลยนะ สวมชุดเกราะ แล้วก็เก็บเก็บ emerald ไปนะ เอาละ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ หนังสือ เก็บหนังสือไปด้วย นี่ โอเค ประมาณนี้ ชึบ เดี๋ยวเราลองไปแลกของดูนะ เพื่อที่จะเอาเรเวลมาซ่อมชุดเกราะนะผม เอ่อได้เมื่อกี้เราทิ้งได้ไว้ตรงไหน นี่ เก็บมาก่อน โอเค แล้วก็เดี๋ยวไปเอาด้ายใยแมงมุมมาอีก นะ เครื่องปั๊มด้ายของเราก็มีอยู่แล้ว ตรงนี้ เอ่อโอเคได้หมดไปแล้วหนึ่งกล่องนะ เปิดเครื่องแป๊บนะ ปล่อยมันปั๊มไปก่อน ชึบ โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ ขอแลกของหน่อยจ้า เอ่อโอเค ตัวไหนที่ยังไม่เคยแลกตัวนี้นะครับ แลกมาก่อนนะ เอามาซ่อมชุดเกราะก่อนนะ เรเวล ชึบ อืม โอเค หมวกกับเสื้อนะ ซ่อมไปนิดนึง เอาละ แลกมาเลย ชึบ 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 โอ้โห โอเค หมวก ก็จะซ่อมเสร็จแล้วนะ อีกนิดนึง อ่ะ แลกมาต่อ โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการซ่อมชุดเกราะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็ได้เวลาไป Nether แล้วนะ ไปตามหาปราสาทหมูพิกลิน เอ่อ ผมก็เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ปราสาทหมูพิกลิน ก่อนอื่นเดี๋ยวปิดเครื่องปั๊มได้ตรงนี้ไปก่อน โอเค เอาละ แล้วก็ โอ้โห ตอนนี้ เริ่มจะมืดแล้วด้วย ไม่เป็นไรนะ เราจะไปใน Nether กัน เอ่อ แล้วก็เก็บ emerald ไปก่อน emerald เก็บไป เก็บเก็บเก็บ โอเค เรียบร้อยนะ เข้า Nether กันเลยนะครับ เอาละนะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไป เอ่อ ตัดไปตอนถึงปราสาทหมูพิกลินกันเลยดีกว่านะ โอเคนะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาถึงปราสาทหมูพิกลินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเราจะเข้าไปยังไงดีเนี่ย ตัวขวานตัวตีแรงก็อยู่ด้วยนะ ตรงนั้น เอ่อ โอเค เดี๋ยวขุดทางเดินเข้าตรงนี้ก็แล้วกัน ชึบ ปักท็อตนิดนึง เฮ้อ ตัวขวานมันเห็นเราแล้วนะ มา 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 ชึบ ชึบ อุ๊ย โอ้โห ตี ตีไม่ถอยเลย โอเค นะ ดีที่เรามีชุดเกราะ ดีๆนะ ไม่งั้นโดนมันตีสองสามทีน่าจะตายไปแล้ว ก่อนอื่นเราเจอกล่องด้านบนตรงนั้น นะ แพมเพจนะ เราต้องการแพมเพจออกไปสุด เอ่อ อัปเกรดชุดเกราะนะฮะ ชึบ ชึบ โอเค ไหนมีไหมเอ่ย เอ่อ ไม่มี มีแต่ netherite นะครับ โอเค แล้วก็แมกมา ดาบ อืม โซ่เอามาทำไมโซ่ ชึบ อ่าตรงนี้มีทองแล้วก็ อืมโอเคมีของดีอยู่นั่นเนี่ย เดี๋ยวเราเริ่มหาทางเข้าไปด้านในกันก่อนดีกว่านะ เออเราจะเข้าไปยังไงแล้วตรงนี้มันอยู่ ชั้นไหนแล้วนะ โอ้ด้านล่างด้านล่าง ด้านล่างนี้คืออะไรพิกเล่น เรามีธนูนะจ๊ะ ไม่ใช่สิหน้าไม้นะ ชึบโอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราหาทางเข้ากันก่อนดีกว่า ชึบ ทางนี้หรือเปล่า ไม่ใช่เราต้องขึ้นไปด้านบนเนาะ อืม ชึบโอ้โหลงลงแบบนี้เลยแล้วกันชึบ อ่ะฮะ ไม่มีหมูถือขวานอะพูดไม่ขาดคำวิ่งมาจากไหนอืมอืมโอเค ขอโอ โอเคไม่มีนะ เก็บเก็บของไป ชึบ เหมือนจะเห็นก้อนทองอีกไหมแถวนี้ ชึบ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  อุ้ย เจอกล่องอีกกล่องหนึ่งนะตรงนี้กล่องกล่องกล่อง ปึ๊บโอ้โห บล็อกกระดูกเอามาทำไม แล้วก็ pickaxe อ่าขอแล้วกันนะมันเป็น diamond โอเค แล้วก็ obsidian เอามาด้วยนะลูกธนูเก็บมา แล้วก็แครอททองเก็บมานะโอเคประมาณนี้ ด้านบนตรงนี้รู้สึกว่าจะขึ้นไปได้ไหน มาโผล่ตรงไหน มาโผล่ตัวตีแรงอีก ชึบชึบ ชึบ ชึบโอเคเดี๋ยวก่อนเอ้ยจะตายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าอย่าพึ่งอย่าพึ่ง ว้าว ว้าวเยอะไปแล้วว้าว โอ้ยโอ้ยจะตายจะตายเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใจะเย็นนะใจะเย็นใจะเย็นลูกพี่ใจะเย็นนะ ใจะเย็นเย็นนะผม ฮึบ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 โอเคต่อตัวขึ้นมาด้านบนปลอดภัย ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อย อ่ะ ทีนี้ จัดการตัวตัวนี้ก่อนก็แล้วกันนะ มามาขยับเข้ามาใกล้ๆนิดนึง มานี่เร็วมา มาให้จัดการซะดีๆ ชึบโอเคเรียบร้อย เฮ้ยเราจะทิ้งดาบทำไมอืม แล้วก็ตัวขวานอยู่ไหนเอ่ยเมื่อกี้ เห็นอยู่แถวนี้นะตัวขวาน ไปไหนแล้ว นี่นี่โอเคจัดการเรียบร้อย ปราสาทหมูพิกลินตรงนี้โอ้โหมันเละเทะไปหมดเลยนะ แล้วก็น่าจะไม่มีของเอ่อแพมเพจให้ อัปเกรดชุดเกราะด้วยนะตรงนี้ ที่จริงตรงกลางตรงนี้มันต้องมีบล็อกทองแต่ว่ามันไม่มีนะ โอเคเดี๋ยวเราหาที่ใหม่ดีกว่านะ ปราสาทหมูพิกลินตรงนี้ไม่น่ามีเอ่อแพมเพจให้เรานะ เอาละ หาทางกลับก่อน ผมก็ตอนนี้เราก็มาเจอปราสาทหมูพิกลินแห่งที่สามแล้วนะ ถ้าไม่เจอนี่น่าจะพอแล้วนะ เอาละเดี๋ยวเข้าไปสำรวจกันเลยดีกว่าตรงนี้ก็น่าจะดูใหญ่อยู่นะใหญ่พอสมควร เดี๋ยวเราต้องหาทางลงนะ เอ่อ เราจะลงทาง นี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวทำทางลงนิดนึงชึบ ชึบชึบ โอเคประมาณนี้นะ โอ้ด้านล่างเป็นลาวาอีกนะครับ ชึบ ชึบแล้วก็ตอนนี้ท็อตเราก็หมดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ก็ มันก็จะมืดๆหน่อยนะ เอาละ ค่อยๆวางค่อยๆวาง ชึบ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  เอ่อตัวขวานคงไม่อยู่แถวนี้นะ โอเค นั่นไงตัวขวาน ยังไม่เห็นยังไม่เห็นเรานะ ไปไหนแล้ว มาแล้วมาแล้ว ฮ่าฮ่าขึ้นมาไม่ได้แล้วสินี่ ชึบ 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 มามาโอเคเรียบร้อยนะ เอาละลงมาได้ตรงนี้ขอ เอ่อทางลงตรงนี้ โอ้ ตรงนี้น่าจะมีของให้เราแล้วนะแพมเพจของเราที่เราตามหามาเอ่อสามสี่ที่แล้วนะครับ หวังว่าตรงนี้จะมีนะผม เอ่อก่อนอื่นเดินระวังนิดนึงระวังตกรูพวกนี้นะนี่ไงรู ชึบชึบ เอ่อโอเค จะลงไปตรงกลางนั้นยังไงดี อืมอืม อันตรายนั่นนี่อ่ะแถวนี้เดี๋ยวก่อน หาทางลงดีๆดีกว่านะ เราขุดลงตรงกลางตรงนี้ได้เลยไหม โอเค เดี๋ยวก่อนนะ อ่า ตรงกลาง เย้ย เรียบร้อย ไม่ ไม่ อ่าอ่า เดี๋ยว เดี๋ยวขอขึ้นจากลาวาแป๊บ อย่า อย่าเพิ่งไปไกลๆเลยนะ ไอ้แมกมาตัวนี้ อึบ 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 ขึ้น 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 ไปไกลๆ อืม เวนละ เวนแล้ว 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 อ่ะ เออ เฮ้ย เฮ้ย อันตราย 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 อันตรายกำลังจะมาเยือน ไปไกลๆ นี่ ดีนะเรามีแครอททองอยู่ มันเพิ่มเลือดได้เยอะนะ ฮู้ ชุดเกราะ ไม่เป็นไรนะ ดีนะมีชุดเกราะดี เดี๋ยวก่อน หาบล็อกต่อตัวเพิ่ม ไอ้สลามแมกมาตรงเนี้ย น่ารำคาญมาก เนี่ย เฮ้ย โกงสปาวมันอยู่ตรงนี้นี่เอง เดี๋ยวก่อน ชึบ ขึ้น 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 ขุดทิ้งไปเลย นี่ เรียบ เดี๋ยวก่อนนะ สามารถขุดโกงสปาวได้ด้วยหรือเนี่ย อืม เป็นอะไรที่ งงแป๊บนะ เอาละ มาขุดทองก่อนเลย อันดับแรกแล้วก็ในกล่องขอแทมเพลตอัปเกรดชุดเกราะก็พอนะ อ่า นี่ไง เรียบร้อยได้มาแล้วนะครับ สุดเกราะ สุดเกราะ เก็บ เก็บเหล็ก เหล็ก ดาบ โอ้โห เอามาให้หมด แล้วก็ทองตรงนี้ ขุดมา ขุด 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 โอเค นับ เอาละ ผมว่า อู้ ตรงนั้นมีกล่องอยู่นะ ขอฟาร์มของนิดนึง ชึบ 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 มาซี่ มาซี่ มาสิ มาสิ มา มากลัว กลัวที่ไหนล่ะ หืม โอเค ในกล่อง เอ่อ ไม่มีอะไรนะ ตรงนู้นอีกกล่องหนึ่งอ่ะ อืม ช่างมันก็แล้วกันนะ ชึบ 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 ตอนนี้ขอขุดเอาบล็อกแป๊บหนึ่ง แล้วก็ได้เวลาออกจากตรงนี้ละ เราได้ของที่เราต้องการแล้วนะครับ เดี๋ยวหาทางออกแป๊บนะ ขุดออกไปเลยได้ไหมนะ นี่ ตรงนี้ ขุดออกมาได้ อ่ะ แล้วก็ เออ เดินลงลาวาไปให้หมดเลยนะ เอาละครับ ตอนนี้เราก็กลับบ้านมาถึงอย่างปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวขอนอนก่อนดีกว่า ตอนนี้มัน ตอนกลางคืนนะ นอนแป๊บ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้แผ่นเพจมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเกรดชุดเกราะกันเลยดีกว่านะครับ นี่เรามีเอ่อ netherite ingot สี่อันนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวค่อยเผาทีหลังก็แล้วกันนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาอัปเกรดกันก่อนเลย แล้วก็ เอ่อ เพชรเพชรเพชรเอาเพชรออกมานะ เราต้องเอาเพชร เดี๋ยวก่อนนะ เอา ไว้ตรงกลางแบบนี้ อันนี้แบบนี้หรือเปล่า ชึบชึบชึบ อืม ไม่ใช่ละ ดูสมุดแป๊บนะครับ ยังไงเอ่ย ชึบ อ๋อ โอเค ชึบ วางแบบนี้ วางแบบนี้ แล้วก็เพชรล้อมรอบ อ่ะฮะ โอเค สี่ อีกอันนึงนะครับ ชึบ เอาละ ห้าอันนะครับ เดี๋ยว ไว้นอกรอบเราจะหาเพชรเพิ่มนะ ตอนนี้เหลือเพชร ยี่สิบหก เม็ด เฮ้อเฮ้อ แล้วก็ชุดเกราะ เก็บ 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 เอ่อ เอาทอง ออกมาแล้วก็ บล็อกทองเนาะ เก็บไว้ตรงนี้ก่อน โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกัน แล้วก็ ขยะพวกนี้ เก็บไปเลย โอเค ประมาณนี้ก็แล้วกันนะ แล้วก็อันนี้เก็บไว้หนึ่งอันนะ เอาเป็น เหลือไว้เป็นแบบให้เราคราฟเพิ่มนะ เก็บไว้ก่อนหนึ่งอัน แล้วก็ โอเค เราต้องคราฟ โต๊ะนะ เดี๋ยวก่อนนะ โต๊ะ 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 ต้องการ เอ่อ ไม้นะ ไม้แล้วก็เหล็กเนาะ ชึบ โอเค ไม้ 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 ครับ แบบนี้หรือเปล่า แล้วก็ตามด้วยเหล็ก อ่ะ นี่ไงนะ วางไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะ แล้วก็เริ่มอัปเกรดชุดเกราะกันเลยดีกว่านะครับ นี่ ชึบ เอ่อ เอาหมวกก่อนเลยนะครับ ชึบ แล้วก็ หมวก นี่ ชุดเกราะ netherite ของเราก็มาเป็นที่เรียบร้อย ชึบ ชึบ อันสุดท้าย ชึบ โอเค เรียบร้อยนะ สวมไปเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเอาไว้นอกรอบจะค่อยไปหา เอ่อ แร่ netherite เพิ่ม เอาไว้อัปเกรดอุปกรณ์พวกนี้นะครับ เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผม โอเค บ๊ายบายนะครับ